ข้าขอนบ ชนกคุณ ชนะนี้เป็นขหูมูล ผู้กอบนุกูลพูน พดุงจวบเจริญไวย ฟูมฟักทนุถนอม บ่บำราดนิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนระคนทุ่ง ถนอมเลี้ยงหรือรู้วาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบหนัก ชนกคุณ ชนะนี้คือภูผา ใหญ่พื้นพระสุนทรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทศ จะสนองคุณานั้น แท้บูชนายอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ
เป็นคนดีมีคุณธรรมนำชีวิตนะลูก